วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมกับที่ดินแปลงสวยทำเลดีมากๆเลยนะครับ แปลงนี้มีข้อดีก็คืออยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ถึง 2 ด้านด้วยกัน และไฟฟ้าประปาก็จะอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นที่ไร่ด้วยนะครับ จะเป็นแปลงด้านหน้านี้เลยครับ เยื้องๆกับแปลงของเรานะครับ ก็จะมีเป็นเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวนไว้บริเวณนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมกับที่ดินแปลงสวยทำเลดีมากๆเลยนะครับ แปลงนี้มีข้อดีก็คืออยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ถึง 2 ด้านด้วยกัน และไฟฟ้าประปาก็จะอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นที่ไร่ด้วยนะครับ จะเป็นแปลงด้านหน้านี้เลยครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางทางด้านทิศใต้นะครับ แปลงนี้ก็จะมีหน้ากว้างติดกับถนนลาดยางทางด้านทิศใต้เส้นนี้นะครับ อยู่ที่ 50 เมตรด้วยกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นบริเวณแนวเขตของแปลงที่ดินนะครับ ประมาณบริเวณนี้เลยครับ จากจุดตรงนี้นะครับไปถึง แยกตรงนู้นนะครับ จะมีหน้ากว้างติดกับถนนเส้นนี้อยู่ที่ 50 เมตรด้วยกัน อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตก ที่ดินของเราก็จะมีหน้ากว้างติดกับถนนลาดยาง เส้นเดียวกันนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกอยู่ที่ 130 เมตรด้วยกันเลยครับ ถือว่า หน้ากว้างมากๆเลยนะครับ และอยู่ติดถนนลาดยางถึง 2 ด้านด้วย ในส่วนของไฟฟ้าและประปาก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะอยู่ยาว ตามหน้ากว้างเลยนะครับของแปลงที่ดิน นี่นะครับ จะเป็นลักษณะของไฟฟ้าที่อยู่หน้าแปลงนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ก็จะมีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรด้วยกันครับ เยื้องๆกับแปลงของเรานะครับ ก็จะมีเป็นเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวนไว้บริเวณนี้ครับ นี่นะครับจะเป็นถนนลาดยางทางด้านทิศตะวันตก ก็จะมีหน้ากว้างติดกับแปลงที่ดินนะครับ 130 เมตรเลย แปลงนี้นะครับจะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง 2 ใบนะครับเจ้าของที่ดินต้องการขายรวมทั้ง 2 ใบเลย ก็จะมีเนื้อที่รวมนะครับอยู่ที่ 5 ไร่ 1 งาน 5 ตารางวาครับ สำหรับแนวเขตแปลงที่ดินท่านผู้ชมก็สามารถดูได้จากภาพถ่ายมุมสูงอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ โดยทางทีมงานของเราจะทำการ ตีเส้นวาดแนวเขตไว้ทางภาพถ่ายมุมสูงนะครับ บริเวณ พื้นที่นะครับที่แปลงนี้ตั้งอยู่ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหัวถนนหมู่ที่ 5 ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาของเราครับ แปลงนี้ก็จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ จะอยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอพระทองคำนะครับ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอพระทองคำมาเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองครับ และก็จะอยู่ห่างจากตลาดสดประคำนะครับ และห่างจากโรงพยาบาลพระทองคำมาประมาณ เพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ถือว่าเดินทางสะดวกนะครับในการไป ที่ว่าการอำเภอนะครับ ไปทำธุระทางราชการ ไปตลาดสดก็แค่ 1 กิโลเมตร หรือจะไปโรงพยาบาลก็แค่ 1 กิโลเมตรเช่นเดียวกันครับ นี่นะครับจะยังอยู่ในเขต ของแปลงที่ดินของเราอยู่นะครับ ลักษณะของแปลงนี้ก็จะเป็น ที่ไร่นะครับ เป็นที่ไร่ ที่ยังไม่ได้มาพัฒนาใด ๆ นะครับ ก็จะมีไม้ต้นไม้ตามธรรมชาติขึ้นภายในแปลงที่ดินของเราครับ นี่นะครับทางด้านหน้าก็อาจจะรกเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถมาใช้แมคโคร หรือรถไถนะครับ มาปรับปรุงแปลงที่ดินได้นะครับ ท่านใดที่ซื้อแปลงนี้ไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ หากท่านต้องการในส่วนของรถแมคโครหรือรถไถก็สามารถ ติดต่อกับทีมงานของเราได้เลยนะครับ เราจะมีบริการ ช่วยประสานงานทั้งเรื่องของรถไถและเรื่องรถแมคโครนะครับ ให้ได้นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้จากตัวเมืองโคราช หรือต้องการเดินทางจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปยัง ตัวเมืองโคราชของเราก็จะอยู่ห่างจาก แปลงของเรานะครับมาประมาณ 36 กิโลเมตรด้วยกัน ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็อยู่ห่างจากแปลงนี้มาประมาณ 255 กิโลเมตรด้วยกันครับ แปลงนี้นะครับสามารถ ซื้อเก็บไว้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซื้อเก็บไว้สร้างบ้านสวนทำไร่นาสวนผสมทำสวนผลไม้ทำสวนป่า ได้แทบทั้งหมดเลยนะครับ หรือแม้แต่การซื้อเก็บไว้แบ่งขายเพื่อทำกำไรในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง จะมีเอกสารสิทธิ์2ใบนะครับ เจ้าของต้องการขาย รวม2โฉนดนะครับ ขาย รวมในราคาไร่ละ 600,000 บาทด้วยกัน ติดถนน2ด้านนะครับ ไฟฟ้าประปาก็จะอยู่หน้าแปลงที่ดินเลย เพื่อนบ้านก็จะอยู่บริเวณรอบๆนะครับ และถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ก็จะเชื่อมไปยัง ถนนลาดยางเส้นหลักทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 205 ถนนสุรนารายณ์นั่นเองครับ จะอยู่ห่างจากแปลงนี้มาประมาณ 1 กิโลเมตรด้วยกัน ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้ที่ ID Line @pakin999 มีตัวแอดนำหน้าตามด้วย PAKIN 999 ของเรานั่นเองครับ และในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์เดิมครับ 0814133164 สามารถนัดดูที่ดินล่วงหน้า 1 วันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ ผมต้องขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปมาถึงตอนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ พวกเราทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะต้องขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ